สวัสดีค่ะนักเรียน ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณกัน ก่อนที่เราจะมาเรียนเนื้อหา คุณครูอยากจะให้นักเรียนมาร่วมร้องเพลงแป้นพิมพ์ เรามาช่วยกันร้องเพลงกันเลยค่ะ
ฉันคือแป้นพิมพ์หรือเธอจะเรียกว่าคีย์บอร์ด เธอไม่ต้องกอดเพราะฉันนั้นมีไว้กด กดฉันสิ เธอกดฉันสิ ตัวฉันมีปุ่มตั้งมากมาย กดฉันสิ เธอกดฉันสิ ตัวฉันเรียกง่ายๆว่าคีย์บอร์ด ฉันมีปุ่มตั้งมากมาย เธอรู้ไหมเรียกอะไร ฉันจะอธิบายให้ฟัง ปุ่ม Enter ปุ่ม Space Bar แป้นตัวอักษร แป้นตัวเลข ปุ่ม Enter ปุ่ม Space Bar แป้นตัวอักษร แป้นตัวเลข ลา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  ฉันคือแป้นพิมพ์หรือเธอจะเรียกว่าคีย์บอร์ด เธอไม่ต้องกอดเพราะฉันนั้นมีไว้กด กดฉันสิ เธอกดฉันสิ ตัวฉันมีปุ่มตั้งมากมาย กดฉันสิ เธอกดฉันสิ ตัวฉันเรียกง่ายๆว่าคีย์บอร์ด ฉันมีปุ่มตั้งมากมาย เธอรู้ไหมเรียกอะไร ฉันจะอธิบายให้ฟัง ปุ่ม Enter ปุ่ม Space Bar แป้นตัวอักษร แป้นตัวเลข ปุ่ม Enter ปุ่ม Space Bar แป้นตัวอักษร แป้นตัวเลข ลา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 ล ลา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 
หลังจากเราฟังเพลงแล้ว ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาเรื่องโปรแกรมนำเสนอข้อมูลกัน นี่เป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรม PowerPoint นะคะ โปรแกรมนำเสนอข้อมูล เป็นโปรแกรมที่ใช้สร้างตกแต่ง แก้ไขและจัดการเกี่ยวกับรูปภาพ ตัวอย่างซอฟต์แวร์ด้านกราฟิก เช่น โปรแกรม Paint โปรแกรม PageMaker โปรแกรม Photoshop เป็นต้น การเข้าใช้งานโปรแกรมกราฟิก ให้หาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปจานสีนี้นะคะ บนหน้าเดสก์ท็อป หรือคลิกเลือกสัญลักษณ์ เพื่อหาแถบ แล้วเลือกรูปจานสีนี้นะคะ วิธีการเข้าโปรแกรม Microsoft PowerPoint ค้นหาสัญลักษณ์รูปโปรแกรม PowerPoint นะคะ หรือข้อความว่าโปรแกรม Microsoft PowerPoint หรือดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดโปรแกรม นี้เรามาดูชุดคำสั่ง Microsoft PowerPoint กันค่ะ Home เมนูหน้าแรก นักเรียนเปิดหน้า 17 เลยนะคะ Home เมนูหน้าแรกใช้ออกแบบสิ่งต่างๆที่ต้องการนำเสนอเช่น แบบอักษร ขนาดแบบอักษร สีแบบอักษรเป็นต้น วาง ตัด คัดลอก ข้อความในสไลด์ สร้างสไลด์ใหม่ และจัดการสไลด์ จัดรูปแบบข้อความ กำหนดตำแหน่งข้อความและย่อหน้า วาดและสร้างรูปร่างเพื่อตกแต่งสไลด์ เครื่องมือค้นหาแทนที่ข้อความใช้เลือกวัตถุที่อยู่บนจอ Insert เมนูแทรก ใช้แทรกสิ่งต่างๆที่ต้องการนำเสนอเช่น ตาราง รูปภาพเป็นต้น อันนี้แทรกตารางนะคะ แทรกรูปภาพ แทรกรูปร่างและแผนภูมิ แทรกลิงก์ แทรกกล่องข้อความและจัดหัวกระดาษและท้ายกระดาษ แทรกสมการและสัญลักษณ์ แทรกสื่อ นี่นะคะ ดูดีไซน์เมนูออกแบบใช้สร้างรูปแบบการนำเสนอ ตั้งค่าต่างๆและ ตั้งค่าต่างๆของหน้าสไลด์เลือกธีมชุดพื้นหลัง เลือกโทนสีพื้นหลังนี้นะคะ สไลด์โชว์เมนูการนำเสนอภาพนิ่ง ใช้ดูผลงานการนำเสนอสไลด์ที่ต้องการ กำหนดความละเอียดของหน้าจอในการนำเสนอ ตั้งค่าเพื่อควบคุมการนำเสนอ Transition เมนูการเปลี่ยน การเลือกใช้รูปแบบการเปลี่ยนหน้าของการนำเสนอ ดูรูปแบบการเปลี่ยนหน้าก่อนนำเสนอจริง กำหนดรูปแบบการเปลี่ยนหน้า กำหนดเวลาและเสียงของการเปลี่ยนรูปแบบ Animation เมนูภาพเคลื่อนไหว การใช้ เลือกรูปแบบการเคลื่อนไหวของสิ่งต่างที่อยู่ในการนำเสนอ ดูรูปแบบการเคลื่อนไหวก่อนนำเสนอจริงกำหนดรูปแบบการเคลื่อนไหวของวัตถุ กำหนดค่าเพิ่มเติม ของการเคลื่อนไหวของวัตถุ กำหนดเวลาของการเคลื่อนไหว ของแต่ละวัตถุ ทีนี้นักเรียนเปิดหน้า 19 เลยค่ะ ตรวจสอบตนเอง หลังจากเรียนจบหน่วยนี้แล้วให้บอกสัญลักษณ์ที่ตรงกับระดับความสามารถของตนเองนะคะ 1. นักเรียนเข้าใจเนื้อหาการใช้เทคโนโลยีเบื้องต้นอยู่ระดับเกณฑ์ไหน ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกแค่อันเดียวนะคะ ดี พอใช้ควรปรับปรุง 2. นักเรียนสามารถอธิบายวิธีใช้จอสัมผัส จอมอนิเตอร์ CPU เมาส์ และคีย์บอร์ด อยู่ระดับเกณฑ์ไหน ติ๊กเครื่องหมายถูกเลยนะคะ 3. นักเรียนสามารถใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นได้อย่างถูกต้อง ติ๊กถูกแค่อันเดียวนะคะ 4. นักเรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดี พอใช้ควรปรับปรุง ทีนี้จะมาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้น ก็การใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น อุปกรณ์เทคโนโลยีก็จะมีจอมอนิเตอร์ จอสัมผัส CPU คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ เมาส์ การใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นก็จะมีโปรแกรมนำเสนอหรือโปรแกรม PowerPoint นะคะ โปรแกรม Paint โปรแกรม Microsoft Word ทีนี้การใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น ก็จะมีการเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊ก เครื่องพิมพ์ หรือปรินเตอร์นะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ให้นักเรียนเปิดหน้า 21 เลยนะคะ ข้อ 1 เขียนชื่อของอุปกรณ์เทคโนโลยีต่อไปนี้ลงในหนังสือเรียนนะคะ ไม่ต้องทำในสมุด ให้บอกชื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีเลยนะคะ 2. เขียนจับคู่ลักษณะการใช้งานของแต่ละโปรแกรมลงในหนังสือเรียนเลยค่ะ ให้จับคู่ ให้ใช้โยงเส้นไปเลยค่ะ ให้เตรียมไม้บรรทัดดินสอให้โยงจับคู่ไปเลยนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้หมดชั่วโมงแล้ว เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ